ภัยคือสิ่งที่ ให้ทุกข์โทษ ถ้าหากว่าไม่ให้ทุกข์โทษ ก็ไม่ถือว่าเป็นภัย ที่จริงแล้วภัยนั้นแปลว่าสิ่งที่น่ากลัว มันก่ออันตรายแก่ร่างกายและชีวิต ที่เราไม่อยากให้มันเป็น คือเราอยากมีชีวิตอยู่ ภัยมีเยอะแยะนะ เราจะเห็นว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาขึ้นปีใหม่ ภัยจากดิน ภัยจากน้ำ ภัยจากไฟ ภัยจากลม แล้วก็ภัยจากอากาศ พี่น้องชาวญี่ปุ่น ประสบหนัก ตั้งแต่ต้นปีใหม่วันที่1เลย ในปีพ.ศ.นี้ เรียกว่าพญามังกร มาร้อนแรงกับชาวญี่ปุ่น แต่คนไทยเรานี่ ยังมี บุญวาสนาอยู่เยอะ ปลอดภัยอยู่นะ ไม่มีสิ่งเหล่านั้นมา แต่ก็ยังมีภัย มันเป็นภัยภายนอกภัยภายใน ภัยภายนอกก็เรื่องภัยเศรษฐกิจ ภัยการถูกด่า ภัยการถูกเหยียดหยามอะไรต่างๆ ภัยภายใน เช่นภัยโรคภัย จาตกภัย ภัยความหิว แล้วก็ยังมีภัย เศรษฐกิจสังคมมันก็มีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นระมัดระวังภัยกันไว้บ้างดี ไม่ประมาท ความไม่ประมาท คือไม่ขาดสติ อย่าคิดว่าดินจะไม่ถล่ม บ้านเราก็ถนนก็ยังถล่มหลุมลึกไปเลย น้ำ เกิดคลื่นสึนามิขึ้นมา บ้านเราก็เคยเกิด ไฟ ไหม้หนัก ไหม้ผับ ไหม้บาร์ ไหม้ตึกรามบ้านช่อง ไหม้บ้านที่อยู่อาศัยก็อันตราย ลมวาตภัยพัดมา ลมไต้ฝุ่นลม อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เดือดร้อนนะ อันตราย ทุกครั้งก็มีผู้เสียชีวิต และยังมีอุบัติภัยอีก ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็เจออุบัติภัย อุบัติเหตุนะ ตายกันนับร้อยหลายร้อยคน แล้วก็สุขภาพเสียหายไปก็หลายหลายร้อยหลายพันคน ทรัพย์สินเสียหายไปหลายพันคน เพราะฉะนั้นไม่ประมาทไม่ขาดสติ สร้างสมบุญกุศลไว้ดีกว่า สวัสดี